สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย ห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชม เราจะพาท่านผู้ชมมาดูสูตรหลักสิบบนระยะสั้นสูตรนี้เนาะก็ทั้งหมดสี่งวดเนาะสี่งวดเข้ามาสี่งวดติด เลขก็ใช้ทั้งหมดสองตัวเนาะสำหรับสูตรนี้ ผลลัพธ์ที่เราบวกกันแล้ว เราจะใช้ทั้งหมดสองตัวมาเป็นเลขหลักสิบบนเลย สำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชมก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดูเดี๋ยวมาดูคำเตือน ของทางช่องเนาะก็ คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดอ่ะ ก็ สูตรนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูการคิดคำนวณกันเลยก็เป็นสูตรระยะสั้นพอสมควร เนาะ สี่งวด อ่าก็ ตำแหน่งที่เราจะใช้เราจะใช้หลักแสนสองครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างสามครั้งแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่เจ็ดเนาะ เอ่อ สำหรับสูตรนี้ผลลัพธ์ที่รวมกันแล้วเราจะใช้ทั้งหมดสองตัวเนาะไปคิดคำนวณไป ใช้ในเลขหลักสิบบนอ่ะเดี๋ยวเรา มา เริ่มทำกันเลย อ่าสองบวกสองได้สี่ สี่บวกเจ็ด ได้สิบเอ็ด อ่าอันนี้ก็เป็นสิบเอ็ด เก้าอันนี้เก้าบวกกันสามครั้ง ก็จะเป็นเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกยี่สิบเจ็ด ก็จะเป็น สามสิบแปด สามสิบแปด บวกเจ็ด ก็เป็นสี่สิบห้าผลลัพธ์ ในสูตรนี้ก็ทำได้สี่สิบห้าก็เอาเลขสี่และเลขห้าลงมาตรงนี้ หลักผลรางวัลออกที่เจ็ด ห้า เจ็ด เลขห้าก็เข้าที่หลักสิบบนตรงนี้ อ่าอันนี้ สามบวกสามได้หก หกบวกเจ็ด ได้สิบสามก็เป็นสิบสาม อันนี้แปดบวกกันสามครั้งก็ได้ยี่สิบสี่เนาะก็จะเป็นสิบสามบวกยี่สิบสี่ก็จะเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสี่สิบสี่ ก็เอาเลขสี่สองตัวลงมาตรงนี้ ผลรางวัลออกที่ห้าสี่สี่ เลขสี่ทั้งสองตัวนี้ ท่านผู้ชมก็เข้าที่ หลักสิบบน ต่อมาหกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ ก็ได้สิบหก อันนี้แปดบวกกันสามครั้งก็เป็นยี่สิบสี่เนาะก็จะเป็นสิบหกบวกยี่สิบสี่ ก็จะเป็นสามสิบ สี่สิบ สี่สิบบวกอีกเจ็ดก็เป็นสี่สิบเจ็ด ลงมาตรงนี้ ผลรางวัลออกเก้าเจ็ด เก้า เลขเจ็ดก็เข้าที่หลักสิบบนตรงนี้ ต่อมางวดนี้สอง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด แล้วก็หกบวกกันสามครั้ง ได้สิบแปด ก็จะเป็นสิบเอ็ด บวกสิบแปดก็เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกอีกเจ็ด ก็เป็นสามสิบหก ผลลัพธ์ในงวดนี้ สามตัวบนออกที่ศูนย์หกสาม เลขหก ก็เข้าที่ หลักสิบบน ต่อมางวดประจำวันที่ สิบหกกุมภา จะได้เป็นเลขอะไรมาดูกัน หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า อันนี้ศูนย์สามครั้งก็ได้กับศูนย์ก็จะเป็นสิบห้า บวกเจ็ด ก็จะเป็นยี่สิบสองท่านผู้ชม หลักสิบบน ในสูตรนี้ทำได้ยี่สิบสองดังนั้นก็น่าจะเป็นเลขสองตัวเดียวเนาะได้เฉพาะเลขสองตัวเดียว สิบหกกุมภาพันธ์นี้เลขสองจะมีมาใน หลัก สิบบนหรือไม่เนาะก็ มาดูสถิตินิดนึงสำหรับในงวดนี้ ที่มาสี่สี่เนาะก็เข้าที่ สี่สี่บนงวดนี้ ทำได้สองสองจะมาสองสองบนหรือไม่เนาะ ก็มีโอกาสลุ้นได้เหมือนกัน งวดนี้ที่สามหกก็ออกที่หกสามเนาะบางงวดก็ ทำได้สองตัวก็ออกทั้งสองตัวบนเลยทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยอันนี้ก็เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะ สำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชมก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยก็ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะ อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมลืมไปเลย ทำได้แล้วเดี๋ยวเราต้องมาลงในสถิติของเราด้วย ต้องมาลงตรงนี้ด้วย ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สิบหกกุมภา เกือบลืมไปเลยสถิติตรงนี้ต้องมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย ก็พอมาลงตรงนี้ท่านผู้ชมเราดูจากแถวที่สอง เข้าหลักสิบมาหนึ่งสองสามสี่ สี่งวดติดมีงวดนี้งวดเดียวที่มันเป็นสี่สี่เนาะท่านผู้ชม เอ่อ แต่เป็นเลขเหมือนกัน เข้าที่ เอ่อ หลักสิบบน งวดนี้ก็เป็นสองสอง ก็น่าจะเป็นเลขสองตัวเดียวตอนนี้ หลักสิบบน เนาะ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะ อ่า ทำสูตรหลักสิบในสูตรนี้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ หวังว่าเลขสองในสูตรนี้จะไปต่อเป็นงวดที่ห้า แล้วก็มีมาให้เห็นในหลักสิบบนเนาะ โอเค สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชม เอ่อ โชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ